ครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตค่าเงินหน่อยนะครับ ก็มีคนสอบถามผมมาหลายคนนะว่าจะซื้อตัวไหนดีนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่า วันนี้ โอไมครอน มาแล้ว ถ้าใครที่ซื้อข้อมูลผมไปหรือใครที่จดค่าเงินนะครับ คุณจะรู้ว่าช่วงไหนที่วิกฤตโรคระบาดมา เงินบาทมันจะอ่อนตัวนะครับ มันอ่อนตัวเพราะว่า หนึ่ง ไม่มีนักท่องเที่ยว สอง เงินมัน ไหลเข้าประเทศน้อย นะครับ เงินต่างประเทศมันไหลเข้าน้อย คุณอย่าลืมนะครับ ของมันมีมากมันก็ถูกของมันมีน้อยก็แพง ถ้าคุณจับตาใครที่จับจดค่าเงินมา คุณจะรู้ว่า เงินมันแพงนะครับ ช่วงที่โควิด มาเนี่ย แพงแล้วก็ แต่แน่นอนมันก็มีกำไรนะครับ แต่การลงทุนมันก็สูงอยู่นะครับ อย่างวันนี้คุณดูอย่าง ยู เอส วันนี้ สามสามบาทครึ่งนะครับ ยูโรเกือบสามแปดแล้ว แล้วก็ฟรังก์สวิส สามหกจุดสี่ศูนย์นะครับ ฉะนั้น โอกาสที่ยูโรจะทะลุไปที่สามแปดนั้นมีโอกาสสูงมากนะครับถ้าใครดูช่วงก่อนที่ผ่านมานะ ฉะนั้นผมฝากไว้นะครับว่า ใครจะเล่นค่าเงินเท่านี้ คุณเตรียมกระสุนให้พร้อมนะครับ เตรียมกระสุนให้พร้อมนะครับ ยิ่งคนติดเชื้อเยอะ ค่าเงินมันก็จะแพงขึ้นนะครับ ผมฟังให้ดีนะครับ ยิ่งคนติดเชื้อเยอะ ค่าเงินมันจะแพงขึ้น เพราะว่า ข้อมูลหรือว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คนรู้สึกกลัว กลัวพอคนกลัวปุ๊บ คนก็จะไปซื้อหนึ่งทองคำ สองแลกเปลี่ยน เพราะมันคือความมั่นคงนะครับ มันคือความมั่นคง และสกุลรองนะครับ คุณมาดูนะครับ สกุลรอง วันนี้ คุณดูเงินหยวนนะครับ ไม่ลงนะครับสี่บาทกว่าไม่มีแล้วนะครับ ใครที่ฝันว่าเงินหยวนจะสี่บาทกว่าไม่มีละ วันนี้ห้าบาทเกือบห้าบาทครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ นอร์เวย์นะครับ สกุลที่จับง่ายๆ ทุกทีนี่ถ้าสามบาท ครึ่งเนี่ย โอเคกำไรวันนี้ยังไม่ลงสามบาทครึ่งนะครับ ฉะนั้นผมฝากท่านไว้นะครับ ช่วงนี้ถ้าวิกฤตเข้ามานะครับ การแลกเปลี่ยนยัง มีโอกาสสูงมากนะครับ บอกให้ มีโอกาสสูงมาก ถ้าใครทุนน้อย คุณก็มาเล่นสกุลเงินรอง นะครับ มาเล่นสกุลเงินรอง นะครับ ใครที่ไม่ได้โหลดแอป Spirit คุณโหลดมาซะ โหลดมาก็จด หรือไม่ใครที่ไม่จดคุณก็ซื้อค่าเงินผมไป ซื้อสมุดเหลืองผมไปรับรองคุณเห็นโอกาสอะไรดีๆเยอะคุณได้เปิดดูช่วงที่โควิดเข้ามาน่ะค่าเงินมันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรนะครับก็ฝากทุกท่านไว้นะครับ อันนี้ หลายคนจะมองเป็นข่าวดีข่าวตื่นตระหนกคุณเชื่อไหมว่า วิกฤตหลายวิกฤตที่ผ่านมาธุรกิจหลายธุรกิจสะบักสะบอมนะครับแต่แลกเปลี่ยน มันยังไปได้นะครับ ถ้าเงินขาดคุณไปซื้อในออนไลน์นะครับ ถ้ามันขาดคุณไปซื้อในออนไลน์แน่นอนคน หรือนักเก็งกำไรน่ะแย่งกันแน่นอนครับโดยเฉพาะสกุลที่มัน แกว่งดีๆคนจะไปซื้อกันเยอะหลายคนจะทักมาอาจารย์เงินขาดเงินอะไรครับฉะนั้นถ้าหมดไปซื้อออนไลน์ครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ